เอาโบกมือให้กล้องหน่อยแล้ว
ออกเดินทางได้แล้วครับ
คิดคิดคิดว่าจะได้เยอะไหมครับวันนี้
เอานี้ไม่หวัง
วันนี้ก็น่าจะกึ่งหนึ่ง
สามพันก็พอแล้วครับ
จริงๆแล้วเรื่องเงินไม่ใช่สำคัญแต่การพัฒนาคนสำคัญที่สุดการพัฒนาคนสำคัญที่สุดการพัฒนาคนสำคัญที่สุด
แม่ดูยอดยอด
You know what I'm talking about. Just let me know if you wanna go to that home out on the range. They got a lot of nice girls. Huh? I'm racing. How, how, Well, here it's fine if you got the time and the time to get yourself in. Mm-hmm. And here is time.
เดี๋ยวให้นำเลยครับ
Almost every night. But now I might be mistaken. Mm-hmm.
ทำไมวันนี้ไม่ได้ไปครับวันนี้
อ๋อ ตอนนี้นะครับเราอยู่มากันครึ่งทางแล้วนะครับก่อนเดินทางจะไปเลี้ยวทุ่งนาสวยงามครับกว้างขวางครับ เราเลยจอดคุยกันเล็กน้อย
ซ้ายทางซ้ายเป็นวัดก็คือวันนี้
เหตุผลนั้นไซส์
จากการ
เหตุผลนั้นใจคือเรื่อง
นี้นะครับคือจากการที่เราพาน้องๆไปบ้านใหม่กันมันเหนื่อยมากครับ ผมเลยพาน้องๆมาเดินเล่น
Okay.
ขับรถเล่นแถวๆทางนี้เนี่ยพี่
อ่าตอนนี้อยู่ที่วัดตอนนี้วัดอะไรวะเนี่ย
บางหักครับบางบางหักครับ
เลยไปอีก
เลยจากแปดริ้วมาเกือบ ยี่สิบ กิโลนะครับ แต่เรานะครับลืมกล่องไว้ที่โรงเรียนงั้นวันนี้เลยขอกลับบ้านก่อนดีกว่าครับ
กลับบ้านครับกลับบ้านครับขึ้นรถครับ
กลับบ้านครับ
อ่าอ่า
ว่าต่อกลางสร้างมากับมือครับ
สร้างกล่องไว้
วางไว้กับมือ ลืมเองกับมือด้วยครับ
เพราะว่าตอนนั้นกำลัง
เดี๋ยวผมจะร้องเพลงให้ฟังนะครับ
ชายน้ำบางปะกง ยามแสงอาทิตย์อาสดงใกล้จะค่ำลงแล้วนะ แต่บางปะกงนั้นยังคงสวยงามตา คลาไกลสนธยา ยิ่งพาให้เราสุขสันต์ แต่จวนลับลงรำไร มองเห็นเรือน้อย
จะให้ไวไอ้
ไม่มีเว้ย
จำไม่ได้แล้วครับ
ก็แบบว่า เฮ้ยเออแล้วกล่องอะ
โอ้ คุยเรื่องอะไรกันอยู่ก็ไม่รู้นะ
เออเออเดี๋ยวฟังดูวิดีโอก็ว่าเฮ้ยกล่องอะ
เฮ้ยกล่อง